สมเด็จพระปิยมหาราช ทรงเลิกทาสวิวัฒน์ไทยให้ก้าวหน้า ปฏิรูปยิ่งใหญ่ไทยพัฒนา ทัดเทียมอารยชาติผงาดไกล
สมเด็จ พระปิยมหา ราชบุญล้นของไทยทั้งชาติทรงเลิกทาสเป็นไทยทั่วแดน ด้วยพระมหา กรุณาธิคุณแน่นแฟน สยามมาเป็นไทยแลนด์อบอุ่นใจแสนใต้ร่มใบ บุญ สมเด็จ พระปิยมหา ราชคราวไหนเสด็จประพาสทรงนำชาติสยามได้ทุน ด้านการศึกษา อีกวิชาทหารทรงหนุน ของไทยได้ทำคำจุนด้วยใบบุญพระสยา มิน มหาราชที่รัก พิทักษ์ถิ่นไทยนานมาดุจพระสยามเท วาที่ราชปกป้องแผ่นดิน พระพุทธเจ้าหลวงทรงห่วงไทยทุกชีวิน ควรแล้วที่ไทยทั้งสิ้นไม่ทวินเป็นทาสอธรรม งามเด่น ลานพระรูปรอห้า ถวายบังคมบูชา น้อมวิญญาภักดีลั่นคำร่วมอธิษฐานไทยประสานสามัคคีไม่ช้ำถนนราชดำเนินนำให้ก้าวตามรอยธรรมพระองค์ มหาราชที่รัก พิทักษ์ถิ่นไทยนานมาดุจพระสยามเท วาธิราชปกป้องแผ่นดิน พระพุทธเจ้าหลวงทรงห่วงไทยทุกชีวิน ควรแล้วที่ไทยทั้งสิ้นไม่ทวินเป็นทาสอธรรม งามเด่น ลานพระรูปรอห้า ถวายบังคมบูชา น้อมวิญญาภักดีลั่นคำร่วมอธิษฐาน
ทั้งหมดตรง
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ข้าพุทธเจ้านายสุธีงามเลิศ นายอำเภอสำโรง พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรภาคเอกชน และประชาชน อำเภอสำโรงทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ถวายเป็นราชสักการะกตัญญูตา บูชาแด่พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
ไทยประสานสามัคคีไม่ช้ำถนนราชดำเนินนำให้ก้าวตามรอยธรรม พระองค์